เอาละครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับในช่วงนี้เลยออนไลน์คลินิกครับซึ่งเป็นช่วงพิเศษนะครับที่เราเปิดรับเอาคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter ครับที่ @doctorsmithtv นะครับหรือทางนี้ก็ได้ครับ www.facebook.com/doctorsmithtv นะครับ
ค่ะ
แน่นอนวันนี้เราคุยกันนะครับเรื่องผื่นแพ้สัมผัสนะครับแล้วก็โรคภูมิแพ้ของน้อง Pao วลีนี่แหละ
ค่ะ
นะครับโอ้โหคำถามมาล้นหลามเหลือเกินนะครับ <laughs> เป็นผื่นบวมบริเวณเอวสะโพกต้นขาเป็นมากเลยโดยเฉพาะตอนกลางคืนพอตอนเช้าก็ยุบไปนะครับแป๊บเดียวก็ยุบ
ค่ะ
จะรักษาอย่างไรให้หายขาดดีคะขอบคุณค่ะ
อืมเป็นคล้ายๆหนู
ปัญหาเดียวกันเลยทีเดียวน้อง Pao มีอาการแบบนี้บ้างไหมครับ
<laughs> มีค่ะเป็นพวกขอบชุดชั้นในแล้วก็ขอบกางเกงที่แบบรัดแน่นๆใช่ค่ะ
ตามเอวนะ ตามกางเกงอย่างที่ท่านอาจารย์กาญจนาได้บอกไปนั่นเองนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าบางบริเวณที่เกิดการกดรัดมากๆนะครับบางคนเนี่ยก็เป็นโรคลมพิษได้เหมือนกันลักษณะผื่นก็จะต่างจากผื่นแพ้สัมผัสนะครับเวลาเป็นผื่นแดงแพ้บวมแบบนี้เนี่ยนะครับทางที่ดีที่สุดก็คืออาจจะต้องใช้ยาแก้แพ้แก้ไปก่อนยาแก้แพ้เนี่ยนะครับโดยทั่วไปถ้าเป็นยาแก้แพ้ชนิดแอนตี้ฮิสตามีนธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะมีความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ ค่ะ
สามารถทานต่อเนื่องได้นะครับแต่ถ้าใครที่รู้ตัวว่าอาการรุนแรงกว่านั้นนอกจากจะผื่นเป็นตามร่างกายแล้วมีปากบวมตาบวมหรือว่าเริ่มหายใจติดขัดนะครับแบบนี้เนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะว่าปากบวมได้นะครับหลอดลมข้างในเราก็อาจจะบวมได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเนี่ยให้รีบไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเลยดีกว่านะครับเพราะอาจจะจำเป็นต้องใช้ยาอะไรที่รุนแรงมากกว่านั้นขึ้นมาอีกที่มีฤทธิ์ที่แรงกว่านั้นส่วนใครนะครับที่รู้ตัวว่าเป็นภูมิแพ้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับอันดับแรกถ้าจับผู้ร้ายได้มาทำการทดสอบแบบน้อง
อืม ค่ะ
Pao แบบนี้เจอผู้ร้ายนะครับเช่นการแพ้นิกเกิลการแพ้อาหารบางอย่างนะครับก็หลีกเลี่ยงไปซะอย่าไปสู้กับมันต่อ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> หลบดีกว่า <chuckles> ค่ะ
นะครับ หลบดีกว่านะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นมากๆคือการดูแลสุขภาพโดยทั่วไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ
น้อง Pao ก็ต้องพักผ่อนให้มากขึ้นเนาะแล้วที่สำคัญที่สุดเลยพลาดไปไม่ได้นะครับก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง
อืมค่ะ
น้อง Pao ชอบออกกำลังกายไหมครับ
ชอบค่ะก็จะเข้าฟิตเนสค่ะอืมออกกำลังกาย <chuckles>
นะ นะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยทีเดียวไม่งั้นอาการเธออาจจะเป็นมากไปกว่านี้ก็ได้
อืม
นะครับเพราะว่าพิสูจน์กันมาแล้วนะครับว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็ทำให้ภูมิคุ้มกันนะครับสมดุลมากขึ้นด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีวิธีการดูแลผิวพรรณแบบอื่นๆนะครับเช่นถ้าผิวพรรณเปียกเหงื่อหรือว่าชื้นก็ต้องรีบทำให้แห้งนะครับ
ค่ะ อืม
ไปเล่นกีฬาออกกำลังกายนะครับเหงื่อออกเยอะนะครับก็ต้องรีบเปลี่ยนเสื้อหรือว่าอาบน้ำให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับเวลาอากาศร้อนมากๆหรือว่าเย็นมากๆก็รู้จักควบคุมอุณหภูมิด้วยสวมใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่นแล้วก็สบายนะครับหลีกเลี่ยงอะไรที่มันรัดๆแน่นๆนะครับหรืออะไรที่สั่นมากๆนะครับเช่นบางคนเนี่ยชอบไปเล่นกีฬาที่เป็นเครื่องยนต์นะครับหรือว่าบางท่านประกอบอาชีพขับรถนะครับหรือว่าเครื่องจักรที่สั่นอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดผื่นแพ้ได้เช่นเดียวกันนะครับใครที่รู้ตัวว่ามีอาการแบบไหนก็หลีกเลี่ยงซะนะครับเป็นไงครับได้รับข้อมูลเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ <chuckles> เต็มที่ค่ะแล้วก็เข้าใจมากขึ้นค่ะในการแบบหาวิธีเลี่ยงหรือว่าป้องกันหรือว่าทานยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ น้อง Pao มีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมครับ
ค่ะก็เชื่อว่าในสมัยนี้คือทั้งอากาศทั้ง สิ่งแวดล้อมคือมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็อยากให้แบบว่าท่านที่มีแบบปัญหาคล้ายๆ
ครับ
Pao เนี่ยก็อยากจะให้ไปพบคุณหมอเพื่อที่จะได้แบบหาทางแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เป็นหนักก็อยากให้ดูแลให้ดีค่ะก่อนที่แบบว่ามันจะเป็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 แน่นอนนะครับใครที่มีกรณีของการแพ้นะครับและไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการมากก็มาทำการทดสอบได้นะครับอย่างการแพ้สัมผัสเนี่ยการทดสอบก็ไม่ได้เจ็บเลยเป็นแค่แผ่นสติกเกอร์แปะเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาอ่านผลกันเผื่อที่จะได้ทราบนะครับว่าอะไรที่เป็นผู้ร้ายทำให้เราเกิดอาการแพ้แบบนี้ได้จะได้หลีกเลี่ยงได้ถูกต้องนะครับโอ้โหวันนี้สาระความรู้เต็มเปี่ยมเลยต้องขอขอบคุณน้องเปาวลีมากๆเลยนะครับขอบคุณครับมีผลงานอะไรฝากให้กับคุณผู้ชมบ้างครับช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็ละครสายฟ้ากับสมหวังก็เพิ่งจบไปหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงสายฟ้ากับสมหวังนะคะก็ตอนนี้ก็มีเพลงประกอบละครสายฟ้ากับสมหวังค่ะก็วางแผงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
น่า ครับ ครับ แน่นอนเป็นพรสวรรค์ของเธออีกด้านหนึ่งเลยทีเดียวนะครับทั้งแสดงทั้งร้องนะครับโอ้โหทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับพวกเราในวันนี้นะครับใครที่อยากติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและก็ไลฟ์สไตล์แบบสบายๆไม่เครียดเลยนะครับติดตามได้ที่นี่เลยครับทุกวันจันทร์เวลาเกือบๆ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles>
5 โมงเย็นทางช่อง 5 อย่าลืมนะครับคุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Dr. Smith.